กรีดอาวุธมหาบาปสุดแกร่งที่ร่างมนุษย์นั้นเนี่ยหล่อมากๆนะครับแต่ไม่ใช่ซึ่งจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปดูในเนื้อหานะครับผมเรายังไม่เฉลยณตอนนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับร่างของกรีดเนาะแต่ต้องบอกก่อนว่าแค่ร่างมนุษย์ของกรีดเนี่ยก็หล่อมากแล้วนะครับผมเผลอๆจะหล่อกว่าพระเอกซะด้วยซ้ำนะครับผมแต่จะเป็นยังไงนั้นเนี่ยก่อนอื่นเลยเราก็ต้องขอสวัสดีแฟนคลับของจอมตะกละดาบคลั่งกันด้วยนะครับแล้วก็แฟนคลับของช่องด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยเราจะมาทำเกี่ยวกับกรีดนะครับผมหนึ่งในอาวุธมหาบาปที่อยู่กับพระเอกนะครับผมหรือว่าความโลภนั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นดาบที่เรียกได้ว่าพูดมากนะครับแล้วก็เก่งจริงอะไรจริงนะครับผมคือถึงแม้ว่าจะพูดมากใช่ไหมแต่ความสามารถเนี่ยเหลือล้นจริงๆนะครับผมสำหรับเจ้ากรีดตัวนี้ซึ่งขอคนละ1ไลค์1การกดติดตาม1แชร์กันด้วยนะครับผมขอสัก200ไลค์เด้อพี่น้องซึ่งสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดเกี่ยวข้อมูลของกรีดนะครับผมซึ่งแน่นอนเราพูดไปเมื่อสักครู่นี้แล้วเดี๋ยวเริ่มกันเลยดีกว่าแต่ต้องเบรกตอนเริ่มเรื่องนิดนึงนะครับคือคลิปนี้มันมีเนื้อหา spoil นะครับผมถ้าใครแบบว่าไม่อยากโดน spoil ก่อนหรือว่าหลีกเลี่ยงอยู่เนี่ยสามารถกดปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะครับผมเพราะว่ามันจะมี spoil บางส่วนนะครับผมตรงนี้ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับคือเริ่มเรื่องเนี่ยต้องบอกก่อนว่ากรีดแล้วก็พระเอกเนี่ยเจอกันได้ยังไงนะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยน่าจะดูในอนิเมะมาแล้วใช่ไหมว่าเจอกันโดยที่พระเอกเนี่ยมันอยากได้อาวุธนะครับผมแต่มีเงินแค่2เหรียญเงินนั่นเองซึ่งก็ไปร้านอาวุธแล้วก็ได้แบบว่าให้ไปดูอาวุธที่แบบว่าเจ้าของร้านเนี่ยมองว่าเป็นอาวุธขยะนะครับอาวุธสำหรับคนที่ไม่มีเงินเนี่ยก็ไปตรงนั้นนะครับผมจะได้อาวุธแน่นอนอะไรประมาณนี้แล้วก็เจอกรีดนั่นเองกรีดก็บอกซื้อเขาเถอะซื้อเขาเถอะอะไรแบบนี้นะครับก็เลยซื้อมาแล้วก็เป็นการเดินทางร่วมกันระหว่างเฟสแล้วก็กรีดนั่นเองงั้นเรามาดูในส่วนข้อมูลนะครับผมเรื่องรูปร่างนะครับกรีดเนี่ยคือดาบที่มีอายุมากนะครับซึ่งปรากฏเป็นสนิมและก็เขอะขะมากนะครับเรียกได้ว่าสกปรกและถูกทิ้งขว้างเหมือนกับที่พระเอกเนี่ยเคยคิดในใจตอนเจอกรีดครั้งแรกนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าด้ามจับดาบเนี่ยจะเหมือนกับไม้กางเขนนะครับผมค่อนข้างที่จะดูแบบ dark ๆหน่อยนะครับผมสำหรับกรีดนะโดยทั่วไปนะครับตัวของกรีดเนี่ยมักจะเสนอตัวเองนะครับในเรื่องที่ว่าตัวเองนั้นเนี่ยออกจะเป็นแนวผู้ชายนะครับแต่บอกว่าเขานั้นเนี่ยไม่มีเพศที่แท้จริงนะครับเนื่องจากเขาเนี่ยเป็นวัตถุนะครับผมไม่ใช่สิ่งมีชีวิตรูปแบบชายล่าสุดหรือว่ามนุษย์ล่าสุดที่เราขึ้นไปในตอนหน้าปกนั้นเนี่ยคือเป็นผู้ถือคนเก่าของเขานะครับหรือว่าเป็นผู้ใช้ skill ตะกะนะครับก่อนเฟสนั่นเองนะครับผมซึ่งก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับจากที่ข้อมูลได้ลงมาเนาะก็มีรูปร่างเป็นผู้ชายผมสั้นนะครับแล้วก็ใส่ต่างหูนะครับอย่างที่เราบอกแหละหล่อมากนะครับผมคือหล่อกว่าเฟสอีกสำหรับผมนะงั้นเราก็มาต่อที่บุคลิกของทางด้านกรีดกันบ้างนะครับผมก็สำหรับบุคลิกเนี่ยคือเดิมทีเขาจะเป็นมนุษย์นะครับแล้วก็เป็นผู้ใช้ skill มหาบาปรุ่นแรกนะครับซึ่งถ้าตรงนี้คือผมเข้าใจผิดเนี่ยต้องขออภัยก่อนเลยนะครับแต่โดยความเข้าใจเนี่ยผมมองว่ากรีดเนี่ยน่าจะเป็นผู้ใช้ skill ตะกะคนแรกๆหรือว่าอาจจะเป็นคนแรกเลยก็เป็นไปได้นะครับผมเขาเนี่ยได้เผชิญหน้ากับเฟสนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าตั้งแต่ต้นเรื่องเลยใช่ไหมแล้วก็ได้มีการผจญภัยกันนะครับผมแล้วก็เป็นที่รู้กันดีว่า กรีดเองเนี่ยมีความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างที่จะมากนะครับและก็ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ทำหน้าที่นะครับผมเป็นที่ปรึกษาให้กับเฟดนะครับผมเมื่อตัวของกรีดต้องเข้าต่อสู้หรือว่าเฟดต้องเข้าต่อสู้เนี่ยกรีดเองเนี่ยก็จะให้คำแนะนำนะครับในเรื่องรูปแบบต่างๆของเขานะครับว่าไอ้รูปแบบนี้เนี่ยควรต้องใช้ยังไงมีวิธีแบบไหนอะไรประมาณนี้นะครับและเขาเองเนี่ยก็ช่วยเหลือเฟดคือได้มากเลยนะครับผมแต่ในขณะเดียวกันเองเนี่ยก็มีการล้อเล่นกับเฟดด้วยนะครับคือไม่ได้แบบว่าจริงจังแบบเถนตรงอะไรขนาดนั้นนะครับก็มีย้อแหย่กันเล่นนะครับหรือว่าแหย่เฟดเล่นบ้างเป็นบางครั้งนะครับอันนี้เนี่ยก็คือบุคลิกของทางด้านกรีดนั่นเองนะครับซึ่งประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับบุคลิกและต่อมานะครับเราจะมาดูในส่วนของความสามารถนะครับผมที่เรียกได้ว่าหลากหลายนะครับเริ่มจากความสามารถเนี่ยกรีดเป็นดาบที่มีปัญญานะครับผมที่มีมนต์ขลังนะครับโดยที่มีความสามารถในการเปลี่ยนรูปแบบ ซึ่งมีเอฟเฟกต์และก็คุณสมบัติที่แตกต่างกันนะครับการเปลี่ยนรูปแบบดังกล่าวเนี่ยต้องใช้ status สถานะนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์เพื่อที่จะปลดล็อกแบบฟอร์มนะครับผมเพิ่มเติมนั่นเองโดยมีความต้องการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างทวีคูณด้วยนะครับผมเพื่อที่จะปลดล็อกนะครับผมรูปแบบต่างๆของเขาใช่ไหมและก็ใช้การโจมตีขั้นสุดท้ายของรูปแบบดังกล่าวนั้นได้ด้วยนะครับผมนอกเหนือจากรูปแบบการเปลี่ยนแปลงของกรีดแล้วนะครับผมที่มีมนต์ขลังแล้วเนี่ยเขาเองเนี่ยก็ยังเป็นดาบที่คมมากนะครับผมโดยที่ไม่จำเป็นต้องบำรุงรักษาหรือว่าทำให้มันคมเลยนะครับคือเขาคมอยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งตัวของกรีดเองเนี่ยสามารถให้คำแนะนำแก่ผู้ที่ถือเขาได้นะครับเนื่องจากผู้ถือดังกล่าวนั้นเนี่ยมีทักษะในการสามารถอ่านใจนะครับผมเพื่อทำให้สามารถสื่อสารกันได้นะครับกรีดเนี่ยคือมีประสบการณ์อย่างนับไม่ถ้วนเลยนะครับแล้วก็มากมายด้วยซึ่งอย่างน้อยเนี่ยก็ทำให้อายุของกรีดเองเนี่ยอยู่ในระดับที่เรียกได้ว่า 4,000 ปีบวกๆเลยนะครับผมซึ่งเพิ่มความสามารถของเขาในฐานะนักสู้หรือว่าผู้สนับสนุนนะครับประสบการณ์ดังกล่าวของเขาเนี่ยก็ยังช่วยทำให้ผู้ที่ถือครองเขาหรือว่าเฟดนะครับผมได้ในการต่อสู้นะครับหรือว่าจะเป็นกิจกรรมอื่นๆก็ได้นะไม่ว่าจะไปเมืองไหนนะครับถ้ากรีดเคยไปเนี่ยเขาก็จะสามารถแนะนำได้ใช่ไหมว่าเมืองนี้มีวัฒนธรรมแบบนี้อย่างนี้อะไรประมาณนี้นะครับแต่มันก็จะมีข้อแม้อยู่นะครับถ้าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับอดีตมากๆนะครับกรีดเองเนี่ยจะไม่ค่อยให้คำปรึกษาสักเท่าไหร่นะครับผมแต่มันจะแบบว่าเงียบไปนะครับผมคืออย่างเฟดเนี่ยถามเกี่ยวกับเรื่องอดีตของเขาหรือว่าสิ่งที่มันเกิดในอดีตถ้ากรีดรู้เนี่ยบางทีเขาก็พิจารณาแล้วว่าไม่ควรบอกอะไรเงี้ยเขาก็จะเงียบๆไปนะครับผมสำหรับเรื่องนี้นะอันนี้เนี่ยก็คือความสามารถของเขานะครับงั้นเรามาดูรูปแบบที่1ของกรีดกันบ้างดีกว่าปกติกรีดมันจะเป็นดาบใช่ไหมแต่รูปแบบที่1เนี่ยจะเป็นธนูนะครับผมที่สามารถยิงลูกธนูเวทออกมาได้นะครับผมแน่นอนว่าไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนที่ยิงธนูแม่นนะครับผมแล้วก็ แค่ดึงคันศรเนี่ยลูกธนูก็จะปรากฏตัวออกมาแล้วนะครับผมแน่นอนว่าในรูปแบบธนูเนี่ยก็จะเพิ่มความสามารถในการที่ตัวของกรีดนั้นเนี่ยสามารถยิงได้แบบว่าลูกธนูซิกแซกก็ได้นะคือเป้าหมายไม่สามารถที่จะหลบหลีกลูกธนูนี้ได้นะครับผมและในขณะเดียวกันเองเนี่ยเฟดเนี่ยก็ค้นพบว่าเขาสามารถที่จะใช้เวทมนต์นะครับลงไปในรูปแบบธนูได้นะครับเพื่อที่จะเพิ่มการโจมตีให้แรงขึ้นนะครับผมแน่นอนว่ามันก็สามารถทำให้กลายเป็นลูกธนูไฟธนูน้ำอะไรแบบนี้ได้ใช่ไหมแล้วก็เทคนิคขั้นสูงนะครับคือบัดดี้ทามิแกนนั่นเองนะครับผมจะเป็นลูกธนูปกตินั่นแหละแต่มันจะมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่กว่านะครับแล้วก็แข็งแกร่งกว่านะครับคือยิงนัดเดียวเนี่ยกระจุยอย่างแน่นอนนะครับเหมือนยิงลำแสงเลเซอร์เลยนะครับและการที่จะปลดล็อกรูปแบบธนูนี้ได้นะครับคือต้องเอา status ทั้งหมดตั้งแต่ที่ได้เจอกับตัวของกรีดมาเลยนะครับผมให้กับกรีดด้วยนะแล้วก็บอกเลยนะครับว่าถ้าไม่ปลดล็อกเนี่ยก็จะสูญเสียสิทธิ์ในการใช้กรีดนะครับผมคือยังไงก็ต้องปลดล็อกเนาะซึ่งเดี๋ยวผมขึ้นรูป status ที่เฟดต้องแลกมาเพื่อที่จะได้รูปแบบธนูนี้ขึ้นให้ก็แล้วกันนะครับแถมถ้าจะใช้ไอ้ท่าขั้นสูงเนี่ยคือไอ้บัดดี้เนี่ยทามิแกนอะไรประมาณนี้คือมันจะต้องแลกอีก 10% นะครับผมของ status ทั้งหมดเพื่อที่จะใช้ท่านี้เนาะซึ่งค่อนข้างที่จะเปลืองมากนะครับผมสำหรับกรีดแดกเยอะมากๆนะครับผมสมแล้วที่มันแปลว่าความโลภนะครับแล้วก็ขั้น2เลยนะครับก็จะเป็นเคียวดำนะครับผมจะเป็นรูปแบบที่2หลังจากที่เฟดแล้วก็กรีดเนี่ยสามารถกำจัดนะครับอัศวินศักดิ์สิทธิ์คนหนึ่งได้นะครับซึ่งถ้าอยู่ในอนิเมะเนี่ยก็ประมาณตอนที่5นะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นเคียวดำได้นะครับแน่นอนว่าความสามารถของเคียวดำเองเนี่ยก็จะช่วยให้มีปฏิสัมพันธ์นะครับผมระหว่างสิ่งที่ไม่ใช่กายภาพนะครับผมกับสิ่งที่ใช่กายภาพซึ่งถ้าแปลจริงๆแล้วเนี่ยก็น่าจะหมายถึงว่าฟันได้ทุกอย่างอะไรประมาณนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยอนุญาตให้เฟดนะครับผมทำลายหรือว่าฟันพวกเวทมนต์หรือว่าสิ่งที่สร้างโดยเวทมนต์ได้นะครับผมแล้วก็ขัดขวางสิ่งเหล่านั้นได้อีกด้วยนะครับผมซึ่งเทคนิคขั้นสูงหรือนรกมรณะนะครับผมหรือว่า Deadly Inferno นะครับผมคืออันนี้ชื่อภาษาอังกฤษนะคือเพื่อแลกกับ 20% นะครับผมของผู้ใช้นะครับอันนี้เนี่ยต้องแลกเพิ่ม 20% ใช่ไหมเคียวเนี่ยจะเต็มไปด้วยคำสาปร้ายแรงนะครับที่สามารถสลายร่างกายของเป้าหมายแล้วก็ป้องกันการงอกใหม่ได้นะครับผมโดยการโจมตีในบริเวณที่มีพลังเวทมนต์รวมอยู่นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยจึงสามารถที่จะฆ่าสิ่งมีชีวิตที่เป็นอมตะได้นะครับผมแต่ต้องใช้โดยความแม่นยำนะครับแล้วก็โฟกัสอย่างที่สุดเลยนะครับเนื่องจากหากผู้ใช้เนี่ยคือโจมตีพลาดในจุดที่เล็งเอาไว้นะครับจะต้องสูญเสียสถิติหรือว่า status อีก 20% นะครับในการเปิดใช้งานนรกมรณะนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเฟดใช้ท่านี้เนี่ยในตอนที่สู้กับฮันนิเอลใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดก็คือคิเมล่าที่ไปสู้ร่วมกับทางด้านตัวของไมนั่นเองนะครับที่กาเลียนะครับผมคือถ้าตรงนี้จำผิดต้องขออภัยด้วยนะครับและดูเหมือนว่าการเปิดใช้งานไอ้นรกมรณะนี้เนี่ยคือมันจะทำให้ใบมีดของเคียวเนี่ยจะแยกออกนะครับประมาณ3หรือว่า2ใบเนี่ยแหละคือตรงนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะครับภาพมันซ้อนๆกันนะในมังงะนะครับผมก็เลยไม่ขอยืนยันละกันว่ามันกี่ใบนะครับผมแต่มัน2ใบ3ใบแน่นอนนะครับผมไม่ใช่ใบเดียวแน่นอนนะครับผมก็ประมาณนี้ สำหรับรูปแบบที่2นะครับผมนั่นก็คือเคียวดำนั่นเองนะครับแล้วก็รูปแบบที่3นะครับนั่นก็คือโล่ซึ่งเป็นเทคนิคขั้นสูงนะครับผมสามารถตั้งเป็นป้อมปราการแห่งการสะท้อนได้เลยนะครับสามารถใช้เพื่อที่จะสะท้อนการโจมตีนะครับผมจากทางด้านหลังได้ถึง2เท่าซึ่งตรงนี้คือมันแข็งแกร่งมากนะครับพอที่จะป้องกันการโจมตีของทางด้านเทนริวนะครับผมที่เป็นมังกรที่ผมเคยทำเกี่ยวกับตัวของ Northern Alistair ไปใช่ไหมที่มันโดนควบคุมโดย Black Bayonet นั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นอาวุธมหาบาปที่เป็นลิษยานะครับผมเคยทำไปแล้วถ้าใครสนใจเนี่ยคือไปดูได้นะครับเกี่ยวเทนริวคือตัวของพระเอกเนี่ยสามารถใช้โล่นี้ป้องกันได้นะครับและการปลดล็อกโล่นี้นะครับผมก็หลังจากจบศึกที่สู้กับทางด้านตัวของคิเมล่าหรือว่าฮันนีเอลที่กาเลียนั่นเองนะครับพอจบศึกปุ๊บเนี่ยคือพระเอกของเราเนี่ยก็ปลดปล่อยนะครับหรือว่าปลดรูปแบบโล่นี้ขึ้นมาเลยนะครับกลางกาเลียเลยก็ว่าได้ซึ่งเหมือนเดิมนะครับ status ที่พระเอกเนี่ยปลดโล่นี้ขึ้นมานะครับจะขึ้นให้ดูก็แล้วกันนะครับเรียกได้ว่าพอถูก reset status นะครับผมดูเหมือนว่าจะต้องพึ่งไมค์ในการช่วยเหลือในการเลียเลยนะครับผมคือจะบอกว่าการปลดรูปแบบของกรีดแต่ละครั้งเนี่ยคือมันจะใช้ skill หรือว่าใช้ status ที่เยอะใช่ไหมซึ่งแน่นอนว่าพอปลดเนี่ยเหมือนกับต้อง reset เหลือศูนย์ใหม่อะไรประมาณนี้นะครับผมอันนี้เนี่ยขออธิบายเล็กน้อยนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปต่อที่รูปแบบที่4รูปแบบที่4นะครับต่อจากโล่แล้วนะครับจะเป็นทางด้านกระทานะครับผมซึ่งแน่นอนว่ากระทาเนี่ยคือปลดล็อกหลังจากที่ต่อสู้กับตัวของนอตเทิร์นเสร็จนะครับผมหรือว่าลิษยาเสร็จนั่นเองนะครับผมซึ่งกระทานี้เนี่ยมีเทคนิคขั้นสูงนะครับในการรักษานั่นเองนะครับผมหรือว่า Twilight Healing นั่นเองโดยจะแลกกับ 40% นะครับผมของสถานะผู้ใช้หรือว่า status ผู้ใช้มันจะสามารถรักษาแผลนะครับผมแล้วก็โรคได้ทุกชนิดเลยนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยหากความเสียหายของร่างกายของเป้าหมายเนี่ยได้รับมากจนเกินไปนะครับสถานะที่จะต้องแลกหรือว่าจะต้องสูญเสียเนี่ยก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับจากปกติเนี่ยถ้ารักษาเนี่ยก็จะ 40% ใช่ไหมถ้าร่างกายแบบว่าแขนขาขาดอะไรเงี้ยก็อาจจะ 60 หรือ 80% นะครับผมนอกจากนี้เนี่ยมันไม่สามารถที่จะชุบชีวิตคนตายได้นะครับผมคือถ้าเป็นโรคเนี่ยรักษาได้แต่ถ้าตายไปแล้วไม่สามารถรักษาได้นะครับผมซึ่งเฟดเนี่ยก็ใช้รูปแบบนี้นะครับหรือว่ารูปแบบคาถาเนี่ยรักษาแขนให้ตัวเองหลังจากที่โดนตัวของนอตเทิร์นตัดแขนไปนะครับและรวมถึงว่าไปรักษาแม่ของทางด้านล็อกซี่ด้วยนะครับผมซึ่งก็เป็นในรูปแบบนี้เลยแล้วก็รูปแบบที่5นะครับจะเป็นรูปแบบถุงมือซึ่งจะอนุญาตให้เฟดนะครับสามารถควบคุมเส้นได้นะครับผมสีดำได้ถึง10เส้นนะครับผมคือ1เส้นต่อ1นิ้วนะครับและสามารถที่จะผูกหรือว่าหยิบสิ่งของได้นะครับผมเช่นเดียวกันกับคนเลยนะคือสามารถคนเองเนี่ยก็สามารถหยิบได้นะครับคือเทคนิคขั้นสูงเนี่ยจะทำลายมิติได้นะครับผมเส้นด้ายได้รับพลังนะครับผมในการตัดผ่าช่องว่างนะครับผมด้วยพลังการตัดผ่าที่ไม่มีใครเทียบได้นะครับผมช่วยให้สามารถทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ขวางหน้าให้กลายเป็นฝุ่นได้อย่างแม่นยำนั่นเองนี่คือ 5 รูปแบบที่ได้รับมาจากกรีดนะครับผมดาบกวนประสาทและแข็งแกร่งมากๆนะครับเป็นไงเรียกได้ว่าความสามารถหลากหลายนะครับสำหรับตัวของกรีดนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าเห็นว่าแข็งแกร่งแบบนี้นะครับแต่จริงๆแล้วกรีดเองเนี่ยเป็นความสามารถที่ทรงพลังนะครับผมเป็นอันดับที่ 2 ของอาวุธมหาบาปนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่ายังไม่ถึงลำดับที่1นะซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับว่าลำดับที่1เนี่ยจะเป็นใครนะครับผมที่แข็งแกร่งและมีความสามารถที่เหนือกว่ากรีดนั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยก็ถ้าใครชอบฝากกระทืบปุ่มไลค์กันมารัวๆด้วยนะครับแล้วก็ขอคนละ1แชร์1การกดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอสัก200ไลค์เดียวพี่น้องก็สำหรับวันนี้เนี่ยไม่มีอะไรแล้วนะครับตกหล่นตรงไหนขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไปเว้ย